สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้มานำเสนอแนวทางของประชานิยมนะคะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ 2568 เด่น 4 ตัวงวดนี้ค่ะ 0357 2 ตัว ตรงนี้ใครอยากแคปได้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 งวดที่แล้ว มาติดที่ออก 852 ติดบนนะคะ 8 นะ ประมาณนี้นะคะ งวดที่แล้วเด้อ เลขน้ำตาเทียนงวดนี้ค่ะ เลขหยดเทียน รางวัลที่ 1 หลัก 10 0125 หลัก 10 ล่าง 3 4 6 8 งวดที่แล้วค่ะ หน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าเสือ โอ้ยเปิดข้ามไป ถึงว่า ดูเลขนี้ก่อนค่ะ โครงสร้าง 16 ชุด ไม่น่ามางวดนี้ 9 นะคะ บนนะ ล่าง 16 ชุดค่ะ ไม่น่ามา 2 แคปได้แคปนะคะ 1 2 3 4 5 บน 1 2 3 4 5 งวดที่แล้วค่ะ บนหลุดนะคะ มาล่างนะ มังกรไฟ หลักร้อย 0247 งวดที่แล้วมาล่างนะคะ เข้าแค่ตัวเด่นเนาะ ออก 50 มังกรไฟ จานชัยแน่นอน อีกหน้าหนึ่งค่ะ หน้าเสือมาแล้ว งวดที่แล้วหลุดนะคะ อ๋อ นี่ไงให้25ออก52วันที่1หลัก10อันนี้ล่างเนาะ ที่อุบลค่ะ สองตัวล่าง มี21 24 25 61 64 65เรียกประชานิยมสองตัวมาตัวค่ะงวดนี้5กับ2ค่ะ งวดที่แล้วค่ะ ชานิยม ศูนย์พญาเลข เม็ดเดียว09นาทีสุดท้ายค่ะ นาทีสุดท้ายให้25ออก52นะคะ งวดที่แล้วนะ งวดนี้8นะคะ ต่อไป11คุณอิน3ตัวต้องมาอย่างน้อย1ถึง2ตัวนะคะเนี่ย งวดนี้489โอ้ย งวดที่แล้ว ออก52บนด้วยนะมี50ด้วย ประมาณนี้ค่ะ อ้าวจบการบรรยายหนังสือประชานิยมงวดนี้นะคะ รู้สึกเจ็บคอนิดนึง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ